พุทธศาสนาไม่มีเรื่องอะไรตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็มีแต่เรื่อง ความทุกข์กับความดับทุกข์ ก็แปลว่าถ้าเราเรียนพุทธศาสนาก็ไม่ได้เรียนเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านว่า ไว้เป็นคำตายตัว คือท่านตรัสว่าแต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีกระทั่งต่อไปข้างหน้าก็ดีฉันพูดแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้น เราต้องเรียนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ เราต้องเรียนลงไปบนตัวความทุกข์ มันจึงจะเป็นเรียนวิทยาศาสตร์ ถ้าเรียนลงไป บนหน่อย สภาพอื่นที่ไม่ใช่ความทุกข์แล้วเอามาคำนึงคำนวณว่าเป็นความทุกข์แล้วก็เรียนอย่างนี้มันรู้ไม่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่ามันเรียนปรัชญาเรียนอย่างวิธีปรัชญาไม่ใช่วิธีวิทยาศาสตร์ นั้นอยากจะบอกพวกลูกเด็กๆเหล่านี้ทุกคนนะว่าเมื่อไรมีความทุกข์ อกหักน้ำตาไหลจะไปกระโดดน้ำตายอย่างนี้ นั่นมีความทุกข์ แล้วก็เรียนลงไปบนความทุกข์นั้นว่ามันมีรสชาติอย่างไร แล้วมันเกิดมาจากอะไร แล้วถ้าอะไรหมดไปมันจึงจะไม่ทุกข์อย่างกับไฟไหม้อกมัน เมื่อมีความทุกข์อยู่ประจักษ์แล้วก็เรียนลงไปบนความทุกข์ อย่างนี้มันเรียกว่าเรียนอย่างวิทยาศาสตร์ เรียนธรรมะอย่างวิทยาศาสตร์มีตัวจริงเรียนลงไปบนของจริงพลิกหา ข้อเท็จจริงของสิ่งนั้นนั่นนี่คือเรียนอย่างวิธีวิทยาศาสตร์ ทีนี้พวกเธอก็ไม่มีความทุกข์ อย่างเดียวนี้ไม่มีความทุกข์ แล้วฉันบอกให้เรียนเรื่องความทุกข์ มันก็ต้องเป็นทุกข์สมมติเธอต้องสมมติว่าเป็นทุกข์ นี่เขาเรียกว่าสมมติฐาน เอาความทุกข์ที่สมมติมาให้เรียนแล้วก็ให้เรียน ด้วยเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เป็นเรียนอย่างวิธีทางปรัชญา เอาสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงมาทำเป็นสมมติฐาน แล้วก็หาข้อเท็จจริงจากสมมติฐานมาแวดล้อมสมมติฐานแล้วก็เพื่อจะบัญญัติลงไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้เป็นวิธีเรียนอย่างปรัชญา มันไม่ได้ผล ดีเท่ากับเรียนอย่างวิทยาศาสตร์ คือมันเป็นเรื่องคำนวณ แล้วมันจะดับทุกข์ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องคำนวณ นั่นจะเรียนพุทธศาสนา เรื่องความทุกข์ต้องเรียนเมื่อมีความทุกข์อยู่ในหัวอกจริงๆ ที่มีความทุกข์จริงๆอยู่แล้วก็เรียนลงไปบนตัวความทุกข์เหมือนกับพลิกดูข้างล่างข้าง บนข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังที่ตัวความทุกข์นั้นก็รู้มัน อย่างนี้รู้จริงแล้วก็จะขจัดได้จริง นี่สบายดีจับตัวมามาเรียนเรื่องทุกข์เรื่องความดับทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดให้ดับทุกข์อันนี้มันก็เป็นอย่างเรียนปรัชญา นี่เรามันเรียนกันโดยมากก็เรียนอย่างนี้ สอนเรื่องความดับทุกข์ ในเมื่อคนมันไม่ได้มีความทุกข์อยู่ในหัวใจ มันก็เป็นเรื่อง สมมติไปทางนั้น อย่างนี้เขาเรียกว่าเรียนอย่างปรัชญาเราจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ในความทุกข์ถ้าเรามีทุกข์อยู่ เราก็ดูว่ามันทำไมมันรสมันมีรสชาติอย่างไรและเรื่องนี้มันเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวก็พบเลย ถ้าเอาอะไรออกไปเสียแล้วก็จะไม่มีความทุกข์มันก็พบเหมือนกัน ส่วนเรื่องสมมติมันมันได้แต่สมมติมันได้แต่คว้าคว้าไปอย่างนั้น ทีนี้มันยังมีความทุกข์ตรงๆ เช่นเราเจ็บปวดเดือดร้อนเป็นไฟอยู่ในใจนี่เรียกว่าความทุกข์ตรงๆก็พอที่จะหาโอกาสเรียนกันได้ตรงๆนี่ความทุกข์ที่มันมันซับซ้อนหรือมันโดยอ้อม เช่นความกลัว เป็นต้น กลัวมืด กลัวผีกลัวตาย ซึ่งคนโง่เขากลัวกันอยู่ มันมีความกลัว ถ้ามันกำลังกลัวอยู่จริงๆก็เรียนได้ง่ายเรียนลงไปบนความกลัว ว่านี่มันโง่อะไรตรงไหนนะ มันจึงได้กลัวขึ้นมา ถ้ามีความกลัวอยู่ในใจจริงๆ ก็เรียนเรื่องความกลัวนั้นรู้อย่างเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็ขจัดความกลัว ทีนี้เวลาที่สบายดีอยู่ในที่ที่ไม่ไม่กลัวไม่อาจจะเกิดความกลัวจับไม่เรียนเรื่องความกลัวมาพูดกันเรื่องความกลัว มันก็เป็นเรียนปรัชญา เรื่องคำนึงคำนวณอีก มีสมมติฐานมาสำหรับเรียน มันก็ไม่อาจจะขจัดความกลัวได้ นั่นจึงกล่าวว่าความทุกข์ตรงๆก็ดีความทุกข์ที่ซับซ้อนเช่นกลัวตายแล้วแล้วแล้วกลัวผีกลัวเสือกลัวอะไรอยู่นี่ ก็ดี มันต้อง เอาตัวจริงมาเรียนกัน นี่เรียกว่าเรียนอย่างวิทยาศาสตร์ นี่ธรรมะในพระพุทธศาสนานี่มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ต้องเรียนอย่างเรื่องวิทยาศาสตร์ อย่าไปเรียนอย่างเรื่องปรัชญาเลย เดี๋ยวนี้คนเขาเมาปรัชญาเขาชอบปรัชญาอะไรอะไรก็จะเรียนอย่างปรัชญา แล้วก็อวดกันว่าโก้ว่ารู้ว่าเก่งเพราะ รู้ปรัชญา รับปริญญาปรัชญามาเป็นหางอย่างนี้ มันก็ไม่รู้เรื่องนั้นโดยแท้จริงที่จะดับทุกข์ได้ เอาไปนั้นว่าเราตกลงกันเสียที ว่าพระพุทธศาสนาหรือธรรมะนี้ต้องเรียนอย่างเรื่องวิทยาศาสตร์ เรียนตามวิถีทาง ของวิทยาศาสตร์ คือเรียนเมื่อมีสิ่งนั้นอยู่จริงๆมีทุกข์อยู่จริงๆก็เรียนเรื่องความทุกข์แล้วก็ดับทุกข์ เราจะประสบความสำเร็จในการเรียน